สวัสดีค่ะ มัทนากลิ่นสโกจากภาคเพชรบุรีเองนะคะ มีคำกล่าวหนึ่งค่ะ เคยกล่าวไว้ว่า ถ้าจ้างด้วยเงินก็ได้แค่งาน ถ้าอยากให้อยู่ด้วยกันนานๆก็ต้องจ้างด้วยใจ แต่ถ้าจะให้ใครสักคนอยู่กับงานงานหนึ่งตลอดไป งานนั้นจะต้องได้ทั้งใจแล้วก็จ่ายได้ด้วยเงินนะคะ ทำให้มันนึกถึงค่ะ เหตุผลที่มัดก้าวเข้ามาสู่อาชีพนี้เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว ต้องยอมรับค่ะว่าวันนั้นเนี่ยมันไม่ได้ก้าวเข้ามาสู่อาชีพนี้เพราะคุณค่าของงานแต่มัดก้าวเข้ามาเพราะรายได้ค่ะ รายได้ที่บอกเอาไว้ว่าไม่มีเพดานจำกัด รายได้ที่มาจากงานที่วัดเศรษฐีและยาจกจากความขยันและขี้เกียจ อาจจะจริงค่ะที่มีคนบอกเอาไว้ว่าถ้าวันนี้เราขี้เกียจเราจะยากจน แต่ไม่ได้จริงเสมอไปใช่ไหมคะ ถ้าวันนี้เราขยันแล้วเราจะร่ำรวย เพราะถ้าขยันผิดที่สิบปีก็ไม่มีวันรวย แต่ในความเป็นจริง ถ้าเราขยันผิดที่และไม่เปลี่ยนแปลง บางทีตลอดชั่วชีวิตนี้ก็อาจจะไม่มีโอกาสได้รวย ก่อนที่มัดจะก้าวเข้าสู่อาชีพนี้ค่ะ มัดก็เป็นนักศึกษาจบใหม่ทั่วไปธรรมดาเลยค่ะ จบจากเอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะ ซึ่งมีความคิดในตลอด สาม ปีครึ่งในรั้วมหาวิทยาลัยว่าจบออกมาเนี่ยจะต้องทำงานที่ตรงกับสายที่ตัวเองเรียนมา นั่นก็คืองานที่เกี่ยวกับด้านโรงแรมและท่องเที่ยวค่ะ มัดตัดสินใจค่ะ เข้าทำงานในตำแหน่งพนักงานต้อนรับค่ะที่โรงแรมแห่งหนึ่ง และก็พบว่างานงานนี้ เป็นงานที่ดีนะคะ แต่เราไม่เหมาะกับงานค่ะ ทันทีที่เราไม่เหมาะกับงานเนี่ย มันไม่ได้ปรับตัวเองให้เหมาะกับงานงานนั้นค่ะ เพราะงานนั้นเนี่ยจะต้องทำงานเช้าเข้ากะดึกฝึกค้าขาทนคำด่าเจรจาคำหวานหน้าตาเบิกบานลูกค้าเรียกขานให้รีบไป แต่สิ้นเดือนค่ะ เกือบสิ้นใจนะคะ รายได้สตาร์ท เจ็ดพัน บาท เหตุผลที่มัดไม่ปรับ เพราะมัดไม่รู้ว่าจะปรับตัวเอง เพื่อไปสู่งานที่รายได้ไม่ตอบโจทย์ความฝันของตัวเองทำไม หลังจากนั้นค่ะ มัดเริ่มเข้ามามองค่ะ งานอาชีพตัวแทนประกันชีวิตค่ะ ซึ่งแม่มัดเนี่ยเป็นผู้บริหารอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทำงานอาชีพนี้เนี่ยก่อนมัดมาประมาณสิบกว่าปี ในงานงานนี้ค่ะ มัดตัดสินใจเดินเข้ามา แล้วมัดก็เป็นคนธรรมดาค่ะ ที่พอใครบอกว่ามัดทำไมไม่มาเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะ มัดถือว่ามัดเป็นคนปกติและธรรมดานะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เหมาะกับการเป็นตัวแทนประกันชีวิต วันนี้มัดพูดไม่เก่ง มัดไม่รู้จะไปขายใคร มัดถือว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับงานประกันชีวิตนะคะ เป็นคนปกติ ถ้าใครรู้สึกว่าฉันเหมาะมาก ฉันทำได้งานนี้มันสุดยอด ฉันรอคอยงานแบบนี้มานานแล้ว มัดมองว่าอันนี้อาจจะไม่ปกตินะคะ ในวันนั้นมัดเป็นคนปกติค่ะ ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เหมาะกับงานงานนี้ค่ะ แต่เมื่อเห็นรายได้ค่ะ ที่พี่ๆนะคะ ตัวแทนเนี่ย หรือว่าแม่เนี่ยเอามาโชว์ให้ดูเนี่ย เราเริ่มรู้สึกว่าเรายังคงเป็นคนคนเดิมค่ะ ที่ไม่เหมาะกับงานงานนี้ แต่งานงานนี้ ตอบโจทย์ ตอบความฝัน ตอบเป้าหมายในชีวิตของเราได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือทำตัวเองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เหมาะกับงานงานนี้เท่านั้นเองค่ะ นั่นหมายความว่าในวันนี้ค่ะไม่มีใครค่ะที่เกิดขึ้นมาแล้วก็เหมาะกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงแต่ว่าถ้าสิ่งสิ่งนั้นงานงานนั้นตอบความฝันของเราได้เราก็แค่เปลี่ยนตัวเองให้เหมาะกับงานงานนั้นเท่านั้นเองนะคะ วันนี้สิ่งที่มัดจะมาพูดไม่ได้บอกว่างานขายดีกว่างานเงินเดือนงานเงินเดือนไม่ดีนะคะมันไม่ได้บอกว่างานเงินเดือนไม่ดีค่ะเพราะครั้งหนึ่งมัดก็เคยอยากทำงานเงินเดือนเช่นกันแต่ในวันนี้ค่ะสิ่งที่มัดอยากจะบอกก็คือบางครั้งงานเงินเดือนอาจจะไม่ได้ตอบเป้าหมายตอบความฝันในชีวิตของเราได้แต่ใครส่วนใหญ่ก็ชอบที่จะทำงานเงินเดือนด้วยเหตุผลง่ายๆเลยค่ะว่ารายได้แน่นอน แต่สิ่งที่มัดอยากถามก็คือรายได้ที่แน่นอนนั้นแน่นิ่งและเนิ่นนานมานานเท่าไหร่แล้วคะ กับรายได้ของตัวแทนประกันชีวิตค่ะรายได้จากงานขายเป็นรายได้ที่ไม่แน่นอนนะคะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยค่ะบางเดือนก็ได้แสนบางเดือนก็ได้ล้านอันนี้คือรายได้ที่ไม่แน่นอนวันนี้เราจะอยู่กับความแน่นอนไปนานเท่าไหร่คะ ยอมมาเสี่ยงในงานขายสัก เหตุผลข้อที่สองค่ะก็คือไม่เสี่ยงค่ะ ซึ่งในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคงไม่ต้องขยายความนะคะว่างานเงินเดือนเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงแต่ถ้ากลับมามองงานขายค่ะว่างานขายมีความเสี่ยงไหมแน่นอนค่ะงานขายเป็นงานที่รายได้ขึ้นอยู่กับศักยภาพของเราแน่นอนมีความเสี่ยงแน่นอนค่ะแต่วันนี้ถ้างานเงินเดือนก็เสี่ยงและงานขายก็เสี่ยงคุณต้องเลือกแล้วนะคะว่าวันนี้คุณจะเสี่ยงด้วยศักยภาพของตัวคุณเองหรือจะปล่อยให้ชีวิตถูกละเลงด้วยมือของคนอื่นค่ะ วันนี้มันไม่ได้บอกว่างานขายของมัดเนี่ยต้องขายประกันชีวิตเท่านั้นนะดีที่สุดวันนี้คุณจะขายอะไรก็ได้ค่ะขอให้สินค้าของคุณนะคะมีคุณสมบัติสี่ข้อค่ะหนึ่งก็คือทันสมัยอยู่ตลอดเวลาวันนี้สินค้าประกันชีวิตทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเพราะสินค้าออกมาแก้ปัญหาสี่เรื่องซึ่งมนุษย์ใช้สินค้าอื่นแก้ไม่ได้เจ็บป่วยเป็นค่ารักษาแก่ชราเป็นเงินกินใช้จากไปเป็นทุนการศึกษาค่าความสามารถในอนาคตค่ะ ถ้าวันนี้ใครบางคนจากไปแล้วลูกไม่ต้องเรียนอาหารสามมื้อไม่ต้องมีให้ครอบครัวประกันชีวิตไม่จำเป็นค่ะแต่ถ้าเขายังรักยังห่วงใยครอบครัวประกันชีวิตจำเป็นค่ะถ้าโลกนี้ยังมีความรักประกันชีวิตยังคงทันสมัยอยู่ตลอดเวลา คุณสมบัติข้อที่สองค่ะของสินค้าที่คุณจะขายต้องมีการกลับมาซื้อซ้ำอัตโนมัติค่ะสินค้าประกันชีวิตเมื่อคุณอธิบายค่ะถึงประโยชน์ของสินค้าให้กับลูกค้าได้ฟัง ลูกค้ามีความ เข้าใจในประกันชีวิตที่เขาส่งอยู่ค่ะเขาจะส่งไปตลอดสัญญาและทุกครั้งที่ลูกค้าส่งประกันชีวิตด้วยความรู้และความเข้าใจนั่นหมายถึงรายได้ของตัวแทนค่ะคงไม่แปลกใจใช่ไหมคะที่ตัวแทนประกันชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยที่อยู่มาเป็นระยะเวลานานๆขยันเท่าเดิมแต่รายได้มากขึ้น ในข้อที่สามค่ะที่จะเป็นคุณสมบัติของสินค้าที่เราจะขายก็คือวันนี้ตลาดต้องใหญ่พอในวันนี้ค่ะตั้งแต่มัดเป็นตัวแทนประกันชีวิตชีวิตมาและรู้คุณค่าของประกันชีวิตค่ะมองไปเนี่ยมันไม่เคยรู้สึกเลยว่าใครไม่จำเป็นต้องมีประกันชีวิตมัดมองว่าทุกคนจำเป็นต้องมีประกันชีวิตค่ะแต่ที่ลูกค้าไม่ได้ซื้อกับเราทุกคนเพราะเขาแค่ยังไม่เข้าใจเท่านั้นเอง สุดท้ายค่ะ ถ้าเราจะขายสินค้าสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องมีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการ แต่ตัวแทนประกันชีวิตทุกท่านคะทราบใช่ไหมคะ ทุกท่านคือเจ้าของกิจการ ตั้งแต่วันที่มีรหัสตัวแทนแล้วค่ะ แต่วันนี้ค่ะสำคัญที่ว่าหน้าร้านของเราค่ะ อยู่ที่ปากของเราค่ะ เปิดปากก็คือเปิดร้าน ทุกครั้งที่เราขายไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดร้านของเรานั่นเองค่ะ วันนี้คุณเปิดปากเปิดร้านแล้วหรือยังนะคะ หลังจากผ่านเรื่องรายได้มาแล้วค่ะ กลับมามองในเรื่องที่สองนะคะ คุณค่าของการประกันชีวิตค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยมัดขายประกันชีวิตด้วยความรู้สึกว่าคุ้มค่าค่ะ เอ๊ะ ขายฉันจะได้คอมเท่าไหร่นะ ขายแล้วฉันจะได้อะไรกลับมาบ้าง ไม่เคยรู้สึกเลยค่ะว่าประกันชีวิตเนี่ยให้คุณค่ากับใครบ้าง จนวันหนึ่งค่ะ ก็มีประสบการณ์นะคะ จากการทำเคลมให้กับลูกค้าค่ะ ทุกครั้งที่ลูกค้าปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายนะคะ หรือแม้กระทั่งหัวหน้าครอบครัวเขาเสียชีวิตไป คนแรกค่ะที่เขาตัดสินใจที่โทรหากลับเป็นตัวแทนประกันชีวิต กลับไม่ใช่ญาติที่รักเขาที่สุด หรือเขารักมากที่สุดนะคะ วันนี้ ในครั้งแรกค่ะของการเป็นตัวแทนประกันชีวิตมันยังจำความรู้สึกได้ มันไม่อยากออกไปขายเลยอะมันไม่อยากออกไปขอ แม่ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วประกันชีวิตไม่จำเป็นต้องขอ ขายได้เลยโดยไม่ต้องขอ เพราะประกันชีวิตมีดีที่เหตุผล ทุกๆคนหนีไม่ได้ในทุกข้อ อายุยืนอายุสั้นนั้นคอยรอ แล้วทำไมจะต้องง้อขอให้ทำแม่ก็เลยเริ่มบอกว่าประกันชีวิตออกมาเพื่อแก้ปัญหาทั้งหมดสี่เรื่องที่คนแก้เองไม่ได้ หนึ่ง เจ็บป่วยเป็นค่ารักษา ปัจจุบันค่ารักษาในโรงพยาบาลแพงมาก ซึ่งใครหลายคนก็อาจจะสามารถที่จะเตรียมค่ารักษาด้วยตัวเองค่ะ เพียงแต่ว่าระหว่างเตรียมค่ารักษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับวันนี้เตรียมแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสามารถมีค่ารักษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรดีกว่ากันเรื่องที่สองค่ะ แก่ชราเป็นเงินกินใช้ เพราะระหว่างวัยทำงานสิ่งที่เราทำหล่นหายก็คือเรี่ยวแรงและรายได้ แต่สิ่งที่ยังอยู่จนกับเราจนกว่าจะจากไปคือค่าใช้จ่ายนั่นเอง เรื่องที่สามทุนการศึกษาของลูกค่ะ พ่อแม่ทุกคนรักลูกมากค่ะ แต่คำถามก็คือจะรักลูกตราบเท่าที่ชีวิตของลูกยังอยู่ หรือรักได้แค่ชีวิตของพ่อแม่ยังอยู่ วันที่พ่อแม่ไม่อยู่ลูกเราก็ต้องไปเป็นหลานคนอื่น เหตุผลข้อสุดท้ายค่ะ คุ้มครองรายได้ของหัวหน้าครอบครัวค่ะถ้าวันนี้คุณคือคนที่เป็นรายได้ของครอบครัว เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นเครื่องพิมพ์แบงก์ของครอบครัว วันนี้จำเป็นใช่ไหมคะ อยู่หรือไม่เสื้อผ้าต้องใส่อาหารสามมื้อต้องมีครอบครัวต้องอยู่ได้และอยู่ได้อย่างดีเท่าที่คุณต้องการ ถ้าสิ่งเหล่านี้จำเป็นค่ะ ถ้าสิ่งเหล่านี้คือหน้าที่ประกันชีวิตก็คือหน้าที่ค่ะ ไม่ใช่ภาระสุดท้ายนะคะ อยากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ น้องๆพลังตัวแทนทุกท่านเลยนะคะ ออกไปบอกเล่าเรื่องราวค่ะ คุณค่าแห่งงานประกันชีวิตให้กับผู้คนนะคะ ได้ฟัง ให้รู้สึกภูมิใจกับงานของเรา คุณค่าในงานที่เราทำค่ะ ว่าทุกชีวิตที่เราได้ออกไปพูดคุยและสัมผัสค่ะ ชีวิตเขาเหล่านั้นจะดีขึ้น ในวันนี้นะคะ ถ้าหลายๆท่านรู้สึกว่างานของเราไม่มีคุณค่าค่ะ มัดอยากเปรียบเทียบเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะบนลู่แห่งหนึ่งค่ะ มัดขอเรียกว่าลู่แห่งชีวิตแล้วกันนะคะ เป็นลู่ที่วันนี้ไม่ว่าจะตัวแทนค่ะ หรือว่าลูกค้าก็เดินอยู่บนลู่เดียวกันค่ะ บนลู่แห่งนี้ค่ะ ออกจากจุดสตาร์ทมาแล้วเนี่ย ทุกคนจะมุ่งเข้าสู่เส้นชัยค่ะ เส้นชัยเหล่านั้นเนี่ย แม้ไม่อยากไปถึงก็ต้องไปถึงค่ะ เส้นชัยคือเส้นชัยแห่งอุบัติเหตุ โรคร้ายความตายและแก่ชราค่ะ ที่วันนี้รอพวกเราอยู่ทุกวินาที วันนี้ค่ะ ในฐานะตัวแทนประกันชีวิต ช่วยวิ่งสปีดให้เร็วอีกนิดหนึ่งได้ไหมคะทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่วิ่งไปดักหน้า ใครบางคนที่เขามีรักมีห่วงเขารู้ว่าเขาทำทุกวันนี้เพื่อใคร ถ้าใครคนนี้จากไป คนที่เหลืออีกมากมายจะเดือดร้อน ไปดักหน้าเขาเอาไว้ค่ะ แล้วก็เล่าในสิ่งที่เราเรียนรู้มา คุณค่าแห่งประกันให้เขาได้ฟังค่ะ แล้วถ้าเขาตัดสินใจรับโครงการจากเรา ยอมรับในข้อเสนอของเราค่ะ งานของเราไม่ได้ทำให้เขาไม่ไปถึงเส้นชัยค่ะ แต่ทำให้ในวันที่เขาไปถึงเส้นชัยความเสียหายจะน้อยลง ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆพลังตัวแทนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ